สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้กิจกรรมทำความสะอาดเสื้อผ้ากันนะคะ โดยนางสาวชิชนกคำสว่างครูชิดค่ะ
ค่ะนางสาววรัลรัตน์เสวิสิทธิ์ครูติ๊กค่ะ
วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนะคะ 1. เพื่อฝึกทักษะด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก ทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทักษะด้านการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน ทักษะทางสังคมและอารมณ์ ทักษะด้านภาษา ทักษะด้านสติปัญญา และทักษะด้านวิชาการค่ะ ข้อ 2 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ผู้ปกครอง ครู บุคลากรทางการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรี รู้จักการปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะประโยชน์ของการดูแลเสื้อผ้าในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างคะครูชิด
ข้อ 1นะคะทำให้เสื้อผ้าสะอาดเรียบร้อย
ข้อ2นะคะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพที่ดีให้กับผู้สวมใส่นะคะ
ข้อ 3นะคะเสื้อผ้าไม่สกปรกไม่หมองไม่เก่าง่ายค่ะ
ค่ะข้อ4นะคะเนื้อผ้าที่ได้รับการดูแลอย่างถูกวิธีจะไม่เปื่อยง่ายและมีอายุการใช้งานได้นานขึ้นค่ะ
ข้อ 5นะคะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและช่วยลดภาวะโลกร้อนเนื่องจากการใช้เสื้อผ้าที่คุ้มค่าขึ้นค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้เคล็ดลับการดูแลเสื้อผ้ากันนะคะ
ค่ะข้อ 1นะคะเราควรแยกผ้าสีอ่อนสีเข้มและผ้าขาวออกจากกันก่อนค่ะ
ค่ะข้อ2นะคะกลับด้านผ้าทุกครั้งที่ซักนะคะ
ข้อ 3นะคะเราควรใช้น้ำสะอาดที่มีอุณหภูมิปกติค่ะ
ค่ะและข้อ4ควรถนอมผ้าทุกครั้งที่ซักนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนการซักผ้านะคะก็จะประกอบด้วย4ขั้นตอนค่ะ
ค่ะขั้นตอนที่1นะคะการซักผ้าค่ะขั้นตอนที่2การถนอมผ้านะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนที่3การตากผ้าและขั้นตอนที่4การเก็บผ้าหรือการพับผ้านะคะ
และ ผ้าค่ะ ในวันนี้นะคะครูจะพานักเรียนทำน้ำยาซักผ้าใช้เองนะคะ ขั้นตอนนะคะก็จะมีส่วนผสม อันนี้ก็คือ N70 ค่ะ
อันนี้คือ N70 นะคะเด็กๆให้เด็กๆได้ลองจับ
N70 ค่ะ
มันจะนิ่มๆหน่อย
อันที่สองนะคะก็คือผงขจัดคราบ
อ้าวอันนี้คือผงขจัดคราบ นะนิ่มไหมจะมีสีขาวนวลๆ
ค่ะที่สามนะคะคือฟองน้ำฟองน้ำก็จะใสๆ
ฟองน้ำนะคะฟองน้ำ ฟองน้ำจะเป็นใสๆแล้วก็มีฟองเห็นไหมคะสังเกตไหมคะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะผงฟอง
ผงฟองอันนี้นะคะ
ค่ะ
นี่เอาไปผสมแล้ว
ค่ะอันส่วนที่ห้านะคะน้ำจำนวน8กิโลอันนี้นะคะในส่วนของน้ำเปล่า8กิโล แล้วก็6เกลือ
เกลือ
นี่เกลือ
เกลือเด็กๆลองจับดู ก้อนอิฐลองจับดู มันจะเป็นผง
ใช่ค่ะ
ผงเกลือสีขาว
แล้วก็7นะคะก็คือน้ำหอม
อันนี้คือหัวน้ำหอมใช่ไหมคะ
แล้วแต่เราจะชอบว่าเราชอบกลิ่นอะไรรู้ไหมคะ
ชอบกินอะไรลองดมดูสิ หอมไหม
8สารกันเสีย
อันนี้คือสารกันเสียนะคะ
ค่ะ
เด็กๆนี่มันจะเป็นน้ำใสๆ
9นะคะคือสี
สี อันนี้คือสีนะคะ
ค่ะแต่ในวันนี้นะคะครูชิดก็จะใช้สีตามธรรมชาติก็คือจะเป็นในส่วนของ ขี้เถ้าค่ะอันนี้นะคะขี้เถ้าขี้เถ้าก็คือได้มาจากการที่ว่าคุณพ่อคุณแม่เราทำกับข้าวนะคะแล้วจะออกมาเป็นขี้เถ้า ขี้เถ้านี้นะคะจะมีคุณสมบัติคือช่วยในเรื่องของการขจัดคราบฝังลึกค่ะครูติ๊ก
อ๋อ อ๋อ
อันนี้นะคะ ในส่วนนี้
ให้สีสันด้วย
ใช่จะกลายเป็นสีฟ้า
ขจัดคราบฝังลึกด้วยอ๋อ
ใช่ก็คือครูชิดได้นำไปต้มแล้วไปต้มกับ น้ำเปล่าแล้วก็กรองออกมาค่ะ อันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะคะ ค่ะ
โอเค เด็กๆอันนี้คือขี้เถ้านะที่ว่าตอนเราย่างอะไรก็ช่างเนี่ยที่ว่าอยู่ในเตาถ่าน
รู้จักไหมคะขี้เถ้า ย่างปลาย่างปลาอันนั้นขี้เถ้าเตาได้มาจากเตาถ่าน
เออ
ต่อไปนะคะคือขั้นเตรียมค่ะเราจะต้องนำเกลือนะคะจำนวน500กรัมค่ะ
อันนี้เกลือ
ค่ะ
นำเกลือ500กรัมทำยังไงบ้างคะ
ไปผสมกับน้ำ 1.5 ลิตร
อ้าวทำกันเลยไหมคะ
ซึ่ง ได้ค่ะได้ค่ะ ซึ่งครูชิดนะคะก็ได้เตรียมน้ำมาแล้วอันนี้
เตรียมน้ำมาแล้วอ้าว
ค่ะ ก็อันนี้นะคะในส่วนที่ครูชิดได้เอาเกลือไปผสมมาแล้วคือขั้นตอนของการเตรียมไว้แล้วค่ะ
เตรียมไว้แล้ว
อันนี้นะคะครูชิดก็จะเตรียมน้ำที่ผสมเกลือไว้แล้วก็น้ำที่ผสมกับ ขี้เถ้าไว้แล้วในส่วนของการเตรียมนะคะอันนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำยาซักผ้าพร้อมๆกันนะคะเด็กๆค่ะพร้อมไปเลย
โอเค พอไหมคะเด็กๆ
ขั้นตอนแรกนะคะนำ N70 ค่ะมากวน
อันนี้นะคะ N70 ค่ะ
ในอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ
เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลย
นี่นะคะ N70 กวนในอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะประมาณ5นาทีนะคะ ช่วยกันเจมใช้มืออะไรคะ มือขวาไหม มือซ้าย
กวนเลย
กวนประมาณ5นาที นี่นะคะกวนไปประมาณ5นาทีค่ะ
มาครูช่วยขอไม้พายหน่อยค่ะ โอเค
กวนเพื่อให้มันแตกนะคะประมาณ5นาทีค่ะ
ชุบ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 ช่วยกันช่วยกัน เก่งมาก มันก็จะเป็นสีขาวขุ่นแล้วเห็นไหมคะเด็กๆนี่ไงจากใสๆจากใสๆก็จะเป็นสีขาวขุ่นพอเรากวนๆไป
ค่ะ อันนี้นะคะ ครูติ๊กให้ นักเรียนทางบ้านดูหน่อยนะคะ ว่ากวนเสร็จประมาณ5 นาทีแล้วก็จะเป็นสีขาวนี่ค่ะ
นี่ค่ะจากใสๆนะคะจะเป็นสีขาวขุ่น
ค่ะกวนเลยค่ะต่อไปนะคะเราก็จะนำน้ำเกลือที่เราต้มไว้แล้ว ประมาณ1 ลิตร เทลงไปเลยอ้าว
เดี๋ยวเปื้อนนะคะลูก จับดีๆ โอเคค่อยๆนะคะลูก ค่อยๆกวน
อันนี้นะคะคือน้ำเกลือแล้วก็น้ำขี้เถ้าที่ครูชิดได้เตรียมไว้แล้วค่ะ
ค่อยๆนะลูกเดี๋ยวมันกระเด็นลูก เก่งมากทำค่อยๆเบาๆ
ช่วยกัน
กวน
คนเลยค่ะคนเลยค่ะ
อ้าวนะ โอ้เบาๆค่ะเจมส์นะ
แล้วก็กวนต่อไปอีก5 นาทีนะคะ
กวนจนไอ้ผง N70 ละลายใช่ไหมคะครูชิด
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ
เห็นไหมเป็นน้ำสีขาวเลยมีฟองด้วย
กวนไปนะคะ5 นาที เมื่อครบ5 นาทีแล้วนะคะเราก็ เติมน้ำที่เราผสมกับ
ฟอง
ผงฟองไว้อันนี้นะคะ
อ๋อเพื่อเพิ่มฟองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะครูชิดได้เตรียมการผสมไว้แล้ว
เบาๆค่ะลูกเบาๆ
ในน้ำที่ครูชิดเติมไปนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมของผงฟองค่ะ มันจะทำให้เกิดฟองนะคะเด็กๆ โอเคค่ะกวนต่อไปเลยค่ะ5 นาที ระวังกระเซ็นด้วยนะคะเด็กๆ
นี่
ค่ะ
เป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะครูชิดทำไงต่อดีคะ
ค่ะ ถ้าเราเห็นว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะหรือไม่ถ้าผู้ปกครองหรือน้องๆคิดว่ายังไม่เป็นเนื้อเดียวกันก็กวนไปประมาณ5 นาทีหรือ10 นาทีนะคะ
อ๋อ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะคือเราก็เตรียมในส่วนของ นี่ค่ะ ผงขจัดคราบค่ะ ผงขจัดคราบนะคะใส่ไปเลยค่ะ แต่ในขณะที่เราเติมผงขจัดคราบเราต้องกวนด้วยนะคะ
กวนต่อไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆช่วยครูหน่อย
ค่ะ
โอ้ย เอาลงไปเลย กวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ใช่ค่ะ ขออนุญาตนะคะคุณติ๊ก
ค่ะ กวนเลยเห็นไหม
ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณชิคจะ นี่ค่ะ ใส่ฟองน้ำลงไปนะคะ อันนี้ชื่อฟองน้ำนะคะ เติมลงไปค่ะ
เบาๆก้อนอิฐเบาๆครับ
กวนต่อไปเลยค่ะ
เบาๆเบาๆกวนลงไปเลยลูกกวนลงไป ลึกๆเดี๋ยวมันกระเซ็นลูก
ค่ะ
เก่งมาก เมื่อยไหมเจมส์ ผ่อนหน่อยนะครับอย่า
กวนเลยค่ะ
ช่วยกันช่วยกัน กวนให้เป็นเนื้อเดียวกันให้เป็นเนื้อครีม
ค่ะ พอเราเห็นว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะน้ำเกลือที่เหลืออีกครึ่งขวดนะคะเราเติมลงไปเลยค่ะ
เติมลงไปเลย
อันนี้คือน้ำเกลือแล้วก็น้ำ ของที่มาจากขี้เถ้านะคะ ค่ะกวนไปให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันเร็ว
เบาๆลูกเบาๆเดี๋ยวกระเซ็น เดี๋ยวมันเลอะ เก่งมาก
แล้ว อยู่บ้านใครซักผ้าครับน้องเจมส์
แม่
แม่
เนี่ยต้องพาแม่ไปทำนะพาแม่ทำน้ำยาซักผ้า
จ้า ค่ะพอเราเห็นว่าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะเราก็นำ น้ำค่ะกันเสียลงไปใส่ไปเลย
สารกันเสียใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพื่อให้น้ำยาของเรามีอายุการใช้งานที่นานขึ้นค่ะ
อ๋อ จะได้เก็บไว้ใช้นา
ใช่มันจะไม่มีอันตรายต่อเรานะคะ
นๆ
แล้วก็อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายหัวน้ำหอมค่ะ
หัวน้ำหอม เอาหอมๆเลยค่ะครูชีส จะได้หอมติดเสื้อผ้าใช่ไหม
เจมส์ชอบกินอะไรคะ
กินอะไรเอ่ย
กินอะไรเอ่ย
ฮะ
กินชีส
กินชีสอ๋อคราวนี้ต้องไปหากินชีสแล้วล่ะกินดอกไม้
เป็นดอกไม้ที่ชอบ
ชอบไหมชอบกินดอกไม้ไหม
เดี๋ยวครูชิดดมก่อนว่ากินอะไร
ดอกอะไรดีกินดอกอะไรดี
กลิ่นคอมฟอร์ตอันเนี้ย
กินคอมฟอร์ต
อันนี้ครูชิดค่อยๆเทนะคะแล้วก็ครูติ๊กค่อยๆกวนลงไปเลยค่ะ
ครูติ๊กเดี๋ยวครูติ๊กกับเด็กๆช่วยกวน
ตัวสู้
ค่ะ
ค่อยๆสิก้อนอิฐ อุ้ย เบาๆลูกมันกระเด็นเห็นไหม
เหมือนสลามเลยอ่ะ
ใช่
ดูสิเหมือนสลามเลยอ่ะ เหมือนสลามเลย
ทำเบาๆก้อนอิฐทำเบาๆ
อันนี้นะคะในส่วนของสี ถ้าเราคิดว่าสีของเราอาจจะแบบเราชอบสีอะไรเราก็นี่เลยค่ะเติมลงไปอันนี้ในส่วนของสีวันนี้นะคะครูชิดได้นำเป็นสีฟ้ามาเราลองเติม
หอมจังเลยหอมไหม
หอมไหมเราลองเติมไปนิดเดียวก่อน
หอม หอมเนาะ เบาๆเบาๆก้อนอิฐเบาๆ
แต่สีของเราอ่ะจะได้จากที่เท่ามาแล้ว
เหมือนสีฟ้าเลยอ่ะ
สีสวย
เหมือนโอซ่าเลยอ่ะ
ออซ่า น้องเจมว่าสีของเราเป็นไงมั่ง
เป็นสีฟ้ายังคะลูก
ใส่อีกไหม ใส่อีกไหม ใส่อีกหน่อยนึง
ใส่อีกหน่อยนึง
ใส่หมดเลย
ไม่ได้เดี๋ยวมันเข้มเกินลูกผ้ามันจะติด
คนไปเลย
ใส่พอประมาณให้มีสีที่เรา ว้าว สีสวยแล้วค่ะ คนคนคน
คนคนคนเลยค่ะ
หอมจังเลยค่ะ หอมมากใช่ไหม
ค่ะ
ก็ปิดวางก่อนไหน
คนเลยค่ะ
คนละค่ะเดี๋ยวครู ชุบ
พี่เจมเมื่อยไหมคะ ไม่เมื่อยเนาะ
ดูสิเหมือนสลามเลย เหมือนสลามสีฟ้าโอซ่าใช่ไหม
ค่ะ
โอเคสีละลายแล้ว
โอเคค่ะ ถ้าเราคิดว่าส่วนผสมทั้งหมดที่เราผสมไปมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงค่ะคุณติ๊กเพราะว่าให้
อ๋อทิ้งไว้4-6 ชั่วโมงเลยเหรอคะครูชิด
ใช่ค่ะเพราะว่า ฟองที่ว่าเราคนมาเป็นฟองมันจะได้ยุบตัวลงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ 4-6 ชั่วโมงจากนั้นเราก็บรรจุใส่ขวดได้เลยค่ะ
บรรจุใส่ขวดแล้วก็เอาไปเก็บไว้นำไปซักผ้าได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้นะคะก็คือจะเป็นขั้นตอนง่ายๆค่ะในการทำน้ำยาซักผ้าเองนะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวให้ผู้ปกครองนะคะพาเด็กๆทำนะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็เหลือขั้นตอนที่ว่า 4-6 ชั่วโมงให้มันยุบฟองยุบตัวลงค่ะจากนั้นเราก็เอาไปบรรจุใช้งานได้เลยค่ะ
ค่ะอ้าว มา
เก็บเลย
ค่ะ
หอมไหมคะ
หอมดีจังเลยค่ะ
ค่ะ
หอมไหมคะตอนนี้ อืม
น้ำยาซักผ้าค่ะ
นี่แหละอันนี้คือน้ำยาซักผ้านะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ สำหรับในส่วนของกิจกรรมทำความสะอาดเสื้อผ้านะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคะ
บ๊าย่บายค่ะ